ทุกคนมันเกือบจะดีแล้วนะ ถ้าไข่มันไม่ <laughs> พี่ไปใจร้อนไง พี่ไปเอาขึ้นก่อน ทุกคนพี่หาตามคุณต๊อกแต๊กไม่ได้อ่ะ พี่เห็นทุกคนกินหลายคนเลย แต่คนแรกที่กินเลยก็คือคุณต๊อกแต๊กใช่ไหม ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ แบรนด์โยริดาเหรอ เขาเรียกว่าอะไรนะ คอนเทดชีสอะไรเงี้ย คือไม่มียี่ห้อนั้นน่ะ แต่ได้ยี่ห้อนี้มา มันเป็น คอนเทดครีม ก็คือได้เป็นยี่ห้อนี้มา แล้วก็ปุกจิ๋วนึง อันนี้คือ125 บาท ประมาณ125 บาท เสียดายอะ ติดกระปุก อยากชิมมานานมากว่ามันคืออะไรรสชาติไง นัวนัวหอมหอมเหมือนนมเลย มันเหมือนนมเลย ไม่ได้เค็มไม่ได้อะไรนะ แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปใช่ปะทุกคน ใช่ไหม แล้วก็คนคนคนใช่ไหม แบบนี้เลยใช่ไหม อย่างแรก อย่างแรก อือหือ มันคล้ายๆเมนูครีมชีสไหม อร่อยจริงๆด้วย อันเนี้ย มันเป็นความแบบครีมครีมนมนมผสมกับมัตตะ แล้วก็เข้ากับผักที่เรากิน ขอลองไข่ อุ๊ยไข่อร่อยอ่ะ พี่ชอบใส่มัตตะเยอะๆอ่ะ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันน้อยมากเลยอ่ะ มันหมดอ่ะ ขอลองหัวหอมอ่ะ หัวหอมอร่อย เพราะว่าหัวหอมมันมีความหวาน อันนี้คือกีวี กีวีก็อร่อย กีวีมีความเปรี้ยวหวาน โอ้ยอยากได้คอนเทจชีสอีกอ่ะ ที่ไหนมีอ่ะ กินกับ อะโวคาโด แล้วอย่างนี้ถ้าเราไม่มีคอนเทจชีสมีอะไร แทนกันได้ไหม อร่อยอ่ะ พี่ไม่ได้มีไส้กรอกนะเพราะว่า ไม่อยากกินอาหารแปรรูป อร่อยหมดแล้วอ่ะทุกคน อร่อยมาก โอ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ แล้วอย่างงี้อันนี้จะกินกับอะไรอ่ะ น้ำพริก <laughs> อร่อยมากดีใจมากที่ได้กิน มันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันครีมครีมนมนมผสมกับมัสตาร์ดอร่อยมาก พี่ไปเอาอันนี้มาแทนโยริดา อร่อย